สวัสดีครับ Breaking News วันนี้โตหลงกรุงตะลึงกันทั้งประเทศกับนายทุนญี่ปุ่นที่รับซื้อเหรียญ1บาทพญาครุฑ2517 ถึงกับราคา 321,000 บาท ทำให้โตหลงกรุงจึงต้องพาท่านผู้ชมไปเปิดกรุไขข้อข้องใจว่าทำไมราคาถึงสูงขนาดนั้นจริงหรือ ท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นต้องรู้ธรรมชาติของเหรียญ1บาทพญาครุฑ2517 ก่อน จำนวนผลิตมากถึง 248,978,000 เหรียญ มากพอสำหรับการครอบครองจากประชาชนทั้งหมด 67 กว่าล้านคน แต่เหรียญนี้ หากจะแพงได้ตรงไหน เช่น พระเศียรตรง พระเศียรตรงเป็นยังไงนะครับ มาดูกันนะครับ โดยปกติแล้วเหรียญนี้นะครับจะเป็นพระเศียรกลับนะครับท่านผู้ชมดูให้ดีเมื่อหันไปอีกฝั่งหนึ่งพญาครุฑจะห้อยหัวลงนั่นคือถือว่าปกติ แต่ถ้าเป็นพระเศียรตรง เมื่อกลับไปอีกด้านหนึ่ง พญาครุฑจะอยู่ฝั่งเดียวกับที่ด้านฝั่ง หัวนะครับนั่นคือเป็นพระเศียรตรง หรือจะเป็นพระเศียรเอียงหรือ หัวสองด้านก้อยสองด้านหรืออาจจะมีแบบอื่นก็แล้วแต่ ซึ่งเขาเรียกกันว่า error coin แต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ถึง 300,000 กว่าที่เขารับซื้อแน่นอน เพราะ แม้แต่พระเศียรตรงที่เคยโชว์ไปนะครับราคายังหลักพันต้นๆเลยนะครับ หรือเหรียญปกติที่ซื้อขายกันอยู่นะครับราคา50 บาทถึง220 บาทเท่านั้นเอง สำหรับเหรียญนี้แล้วเป็นเหรียญดีมีมงคล มีพุทธคุณในตัวโดยไม่ต้องปลุกเสก เพราะด้วยคุณสมบัติตัวเลขและพ.ศ. 2517 แล้วก็มีพญาครุฑ ที่อยู่บนเหรียญที่ลงตัวตามหลักโหราศาสตร์ ผมทำคลิปนี้ไว้น่าสนใจทีเดียวเพื่อชนรุ่นหลังจะได้ศึกษา ท่านผู้ชมลองไปดูนะครับเดี๋ยวจะให้ชมบางช่วงบางตอน ผมว่าณที่นี่น้อยคนที่จะทราบว่าพญาครุฑเป็นใคร พระบิดามารดาเป็นใครถือกำเนิดเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ไปชมบางช่วงบางตอนครับ
มีเหรียญครุฑไหมเตรียมเหรียญครุฑให้ผมเหรียญด้วย ถ้าสัมภเวสีหรือว่าผีเร่ร่อนเนี่ยมันอยู่บริเวณต้นไม้ใหญ่ หรือว่าเสาบ้านการแก้เคล็ดเนี่ยก็คือให้ใช้เหรียญตราครุฑตามแผ่นดินเนี่ยตอกฝังไปในเนื้อไม้ ทุกอย่างก็จะล้างอาถรรพ์ได้
จากตำนานที่เล่าขานกันมาถึงพญาครุฑในศาสนาพราหมณ์ฮินดู เป็นเรื่องราวความเป็นมาถึงการกำเนิดของพญาครุฑ เป็นสิ่งที่น่าสนใจ วันนี้โตหลงกรุง ขอหยิบยกเรื่องตำนานพญาครุฑ และ เหรียญในตำนาน1 บาทพญาครุฑปีพุทธศักราช 2517 ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ครุฑ มีตำนานในศาสนาพราหมณ์ฮินดูเล่าขานกันว่า พญาครุฑเป็นบุตรของพระกัสยปะ เอาละครับเดี๋ยวจะเกินเวลาทางรายการเขานะครับผมจะแนบลิงก์เอาไว้นะครับก่อนที่จะจบคลิปนะครับสามารถชมคลิปฉบับเต็มได้ ความเป็นมาของพญาครุฑเป็นอย่างไร สำหรับเหรียญนี้ที่รับซื้อ 300,000 กว่าบาทนั้นไม่มีนะครับ หรือใครเคยขายได้ส่งเม้นมาคุยส่งสลิปมาชมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจต่อท่านผู้ชมท่านอื่นๆหน่อยนะครับ เอาละครับขอบคุณสำหรับการติดตามชม Breaking News สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ